กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะครับพ่อกับผมคือเก่านะครับเชฟนกแก้วสายฟู้ดการกินเบอร์เฮดเฮดใจนะครับ มากับช่องแรปเปอร์การเกษตรคือเก่านะครับก่อนที่พ่อแม่พี่น้องสิรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ให้ช่องแรปเปอร์การเกษตรเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้กับผมเฮ็ดคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับ มื้อนี้นะครับหลังจากเมื่อวานนี้นะครับโยนข้าวหอมสยามเลี้ยวนะครับก็มาต่อด้วยข้าวดอนะครับหรือว่าข้าวบ่ไว้ต่อแสงนะครับหรือว่าข้าวนาปังนะครับกับพันธุ์ข้าว ซี พี สิบหก นะครับ มื้อนี้ก็มากับพ่อลุงสองคนนะครับแม่บ้านยังมามานะครับเบิ่ง วิธีการโลกานะครับอันนี้ข้าว ซี พี สิบหก นะครับ เป็นข้าวบ่ไว้ต่อแสงนะครับอายุเก็บเกี่ยวนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อนะครับ ตัวนี้ก็น่าสิเก็บเกี่ยวช่วง ปลายเดือนตุลานะครับ ก็สิครบหนึ่งร้อยยี่สิบมื้อ กามได้สิบห้า สิบสี่มื้อสิบห้ามื้อพอดีนะครับกำลังเป็นตะโยนนะครับ อันที่ปกด่างเขียวไว้นี่อยู่นี่เป็น ซี พี ตองแปดนะครับอันนี้เอาลงที่หลังนะครับ ปกด่างไว้อยู่นะครับ อันนี้กาได้สิบห้ามื้อนะครับกะค่อนข้างที่สิมีกลิ่นหอมอยู่นะครับเป็นข้าวดอนะครับ เป็นข้าวบ่ไว้ต่อช่วงแสงนะครับ มาเบิ่งกาต้นกากันครับจากอีหยังมาเหยียบพุ่นนะพี่น้อง นี่ครับ มาเหยียบเบิ่งมีห้อยเล็บพร้อมนี่ พ่อแม่พี่น้องว่าเป็นห้อยอหย่างนี้ครับ มาเหยียบนะครับตอนนี้ก็ลกกากับพลุงนะครับ พื้นที่หนึ่งไร่สิโยนทีนะครับสีไส้ทั้งเบิดนะครับไส้ร้อยห้าสิบถาดเลยนะครับ สำหรับพื้นที่หนึ่งไร่นะครับ นี่นะครับเขา ซี พี สิบหก นะครับ เขาบ่ไว้ต่อช่วงแสงนะครับหรือว่า เขาน้าปังนะครับ มันนี่ก็มาลกกับพ่อลุงสองคนนะครับเบิง เพราะว่าแม่บ้านยังมามาเบิงการเลี้ยงกาของพ่อลุงนี่พี่น้องต้องเลี้ยงสวยๆงามๆสินะเวลาเขาโยนเขาเขาค่อยสิโยนง่ายนะครับจับโยนโยนง่ายนะครับ อันนี้ก็เขา นะครับ ค่อนข้างที่สิมีกลิ่นหอมอยู่นะครับ ซี พี สิบหก น่าสิให้ผลผลิตสูงนะครับ น่าจะทนโรคกว่า ซี พี ตองแปดอยู่พี่น้องนี่ครับ ต้นกล้านะครับกระสุดของ แรปเปอร์การเกษตรกะคือเก่านะครับ ดินซี่เขาหนึ่งนะครับ ต้นเขาที่สีได้ก็อยู่ประมาณหกเจ็ดต้นหรือแปดต้นนะครับนี่ครับ ต้นเขาต้นกล้าที่ได้นะครับ นี่ครับพี่น้องเขียวนะครับสำหรับกล้านะครับบ่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ แค่เอาเพาะไว้นะครับคันผู้ใดอยากมักงามมักเขียวมักอัวนะครับ ก็ สามารถใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับกำหนึ่งนะครับ ต่อน้ำ บัวหนึ่งนะครับ กำเดียวพอนะครับอย่าใส่หลายกับมาหาหวดได้นะครับ หวดปุ๋ยยูเรียกับสีเขียวนะครับอันนี้ ไนโตรเจนจากธรรมชาติล้วนๆนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยยูหรอกยูเรียอีหยังนะครับ อันนี้ก็ เป็น ซี พี ตองแปดนี่พี่น้องปกไว้อยู่นี่ครับ อันนี้ก็ได้จากมือแล้วพวกนี้ยังไม่ทันได้เปิดอยู่ครับได้ประมาณเก้ามือนะครับ ซี พี ตองแปดนี่ ปกไปอันนั้น ซี พี สิบหก ได้สิบห้ามือสิบสี่มือนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ กำลังลกกับพลุงนะครับสิออกไปโยนนะครับ นี่ครับ นี่คือเขานี่คือก้านะครับ สูตรของแรปเปอร์การเกษตร นะครับ กับเขา หนึ่งนะครับดินซี่นะครับ สีถือว่า พอดีนะครับ อันเขาหนึ่งดินซี่ต้นกล้ากับสีพอดีงามนะครับบ่เยอะเกินไปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้องเบื้องนี้ ดินซี่คุ เขาคุหนึ่งนะครับ แต่ว่าเป็นคุเบอร์สิบแปดนะครับของแรปเปอร์การเกษตรใส่นะครับ เป็นทั้งคุเบอร์สิบแปด คู่เบอร์สิบแปดเป็นยังไง นี่ครับพี่น้อง นี่ก็คู่เบอร์สิบแปดนี่ครับ นี่ ที่ช่องของเขาใส่ในการตวงเขานะครับช่องแรปเปอร์การเกษตรใส่ในการตวงเขานี่คือคู่ เบอร์สิบแปดอยู่ใส่ระเบอร์มันอยู่ใส่เนาะนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง พลาสติก นัมเบอร์สิบแปดนี่ครับ ใส่ตวงเขานะครับ สำหรับคู่เบอร์สิบแปดนะครับเขาซี่ดิน เออดินซี่เขาหนึ่ง สีได้ทั้งเบิดนะครับเขายี่สิบห้ากิโล สีได้กล้าทั้งเบิดอยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบห้าถึงสองร้อยเจ็ดสิบถาดขึ้นไปนะครับ นี่พี่น้อง มามาหลกซอยเนี่ยพี่น้องตอนนี้ เอา สำหรับเมื่อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องไปเบิ้งไปก่อนนะครับที่ได้ทำการถอนโลกาซอยพลุงแล้วก็สีออกไปทำการโยนนะครับ สำหรับเมื่อนี้ก็ ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ